ไม่มีอะไรมันเท่ากับการแกล้งคน แต่ถ้าเอาของกินมาร่วมด้วยแล้วก็ รับรองว่ามันไปอีกขั้นเลยล่ะ แกล้งให้มันเลยนะเพื่อนๆ อย่าตื่นขึ้นมานะ อย่าตื่นเชียว นี่ล่ะโอกาสของฉัน ดูสิ นาโอมิหลับปุ๋ยเลย หลับจริงจังนะเนี่ย ใช่ เจ้าหญิงนิทราตัวจริง คิดว่าเธอจะชอบหนวดใหม่เธอไหม โทมัส ไงนาโอมิ ออกไปจากห้องฉันเลยเจ้าบ้า หน่อย คิดว่าเนียนแล้วเหรอ นี่ยาสีฟันเหรอเนี่ย แกล้งอะไรโง่ๆ แต่ถ้าอยากจะลองของแล้วก็ ฉันจะเอาด้วย หมอนั่นเลือกอาวุธเป็นยาสีฟัน เดี๋ยวฉันจะสอนเองว่าเขาใช้กันยังไง ได้เวลาเล่นใหญ่ ทุกคนชอบกินกัมมี่หนอนใช่ไหม แต่ถ้าต้องเอามาแปรงฟันล่ะ ต้องอร่อยล้ำแน่ๆ มาเตรียมอุปกรณ์กันเลย เปิดหลอดยาสีฟัน เอาหนอนตัวผอมๆใส่เข้าไป ดันเข้าไปในหลอด ต้องเบามือที่สุดเลยนะ แล้วก็หมุนปิดฝาให้สนิท รับรองถ้าง่วงๆอยู่ต้องตื่นแน่นอน เกือบลืมกัมมี่หนอน โทมัส ดีใจจังเจอกันในนี้ แปรงฟันให้สนุกนะ ฟันไม่ขาวสะอาดเลยแฮะ ต้องแปรงฟันซะหน่อยแล้ว โทมัสนี่อ่อนหัดจริงๆ ยาสีฟันพร้อมหนอนจะออกมาแล้ว ฮะ นี่มัน ห้องน้ำโดนหนอนบุก ชอบจังได้กินสปาเกตตี้ ขอนั่งด้วยได้เปล่า โทมัส เธอต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยเหรอ อยากกินสงบสงบก็ไม่ได้ ตายแล้ว ทำไมต้องเสียงดังแบบนั้นเวลากิน ฟังแล้วจะอ้วก มารยาทก็ไม่มี ขยะแขยง โทษทีนะ ดีขึ้นหน่อย ยายนี่โตมาจากป่าหรือเปล่า ย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ โทษนะ เกือบลืมน้ำอัดลมไปเลย ชื่นใจจัง รอให้เธอกินเสร็จก่อนแล้วกัน โอ้ ว่าไงจ๊ะเธอ ได้โอกาสละ อุ๊ย นี่หนังสือเธอน่ะ หล่นลงไปได้ไงเนี่ย ฉันก็ไร้มารยาทบนโต๊ะอาหารได้เหมือนกัน หวังว่าจะชอบโดนัทไส้ซอสพริกนะ ดูเหมือนไส้แยมเลยเนอะ เก็บหนังสือได้แล้ว ลองกินโดนัทสิ ไม่ต้องเชิญก็กินอยู่แล้ว โอ้ย ทำไมมันเผ็ดอย่างนี้เนี่ย จะกินน้ำ น้ำก็หมดอีก สายฉีดน้ำดับเพลิงเลยแล้วกัน กินไปดูโชว์ไปก็สนุกดีนะ หนังสืบสวนนี้มันจริงๆ อ้าว หมดแล้วเหรอ ดีนะ ฉันไม่กินน้ำเป็นอูฐแบบเธอ หรือว่าจะเป็น สมน้ำหน้า ช่างเหอะ เอาล่ะ ใครจะไปเอามาเติม กรรไกรชนะกระดาษ เดี๋ยวเอาป๊อปคอร์นมาด้วยนะ ขอบใจมาก เอาป๊อปคอร์นมาด้วยนะ เหรอ คิดว่าจะใช้กันง่ายๆแบบนี้ใช่ไหม มีน้ำอัดลมเหลือไหม ต้องเติมน้ำตาลหน่อยเรา ขอจิบนิดนึงแล้วกัน ฝาบ้านี่ เหมือนจะได้จังหวะแกล้งคนนะ ก่อนอื่นใช้ช้อนดันที่เปิดขึ้นมา แต่ไม่ต้องดันจนสุด แค่นิดเดียวนะ ไปเอาอีกกระป๋องมา แล้วให้ที่เปิดมันเกี่ยวกันไว้ แล้วก็รอให้มันระเบิดได้เลย อานี่ นาโอมิ น้ำอัดลมเย็นๆของเธอ ขอบใจนะ เธอไม่เอาหรอ ดึงทีเดียวเสียวทั้งห้อง อาบน้ำอัดลมกันเลย ใครจะไปรู้เนี่ยว่ามันจะระเบิดมาทางฉัน เธอโอเคเป้า ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ทำไมฉันโง่แบบนี้ อย่างน้อยฉันก็ได้กินล่ะ โอ้นายน่ะขี้แพ้ตัวจริง ช่างมันเถอะ จะกรอหนังกลับไปไหมอะ โถเร็วสิ ไงนาโอมิ กินซีเรียลเป็นอาหารเช้าหรอ เฮ้ อะไร นี่ของฉัน ก็ได้ ทำไมอาหารหมาเลอะเต็มไปหมด เดี๋ยวฉันค่อยเช็ดเอง ซีเรียลนี้หน้าตาเหมือนอาหารเม็ดแฮะ แทบแยกไม่ออกเลย ดูสิ โป๊ะเชะ น่าอ้วกจริงๆ เทลงในชามเลย ดูเหมือนซีเรียลนะว่าไหม แล้วอาหารเช้าจริงๆของฉันล่ะ ต้องไม่สับสนนะ แล้วก็อย่าลืมนม อันนี้ของฉัน แล้วก็นี่ของเธอ อี อาหารเช้ามาแล้วจ้า ฉันเตรียมให้เธอถ้วยหนึ่งนาโอมิ มันต้องอย่างนี้ รสช็อกโกแลตสอดไส้ของโปรดเธอเลย ขอบใจนะโทมัส หวังว่าจะกลืนลงนะ นี่อะไรเนี่ย ไม่ใช่ช็อกโกแลตใช่ไหม ฝากหวัดดีโถส้วมด้วยนะ จะอบขนมโต๊ะต้องสะอาด เตาอบก็ร้อนได้ที่แล้ว ดูสิมันจะออกมาเป็นยังไง หอมฉุยเลย มัฟฟินบลูเบอรี่คือที่สุด โอ้หวัดดี ว่าไง เดี๋ยว อยากกินมัฟฟินฝีมือฉันไหม ไม่เอาหรอ เห็นอาหารขยะดีกว่างั้นหรอ ว่าแต่ในนี้มีอะไรเนี่ย น้ำอัดลม มัฟฟินช็อกโกแลตเน่าๆ ของพวกนี้กากจริงๆ แล้วฉันจะโมโหทำไมเนี่ย เดี๋ยวจะให้รู้บ้างว่าต้องสำนึกบุญคุณฉัน ก้นถุงมันเปิดใช่ไหม สำหรับสูตรพิเศษนี้เราต้องใช้แค่แป้ง น่าจะพอแล้วนะ เขามาแล้ว ทำเนียนๆเอาไว้ เจอกันนะ กินไหม ไม่อะ นี่ไงฉันถึงไม่กิน เธอทำอะไรนาโอมิ เธอน่าจะกินมัฟฟินซะตั้งแต่แรกนะโทมัส เตือนฉันด้วยว่าให้ซื้อแป้งตอนไปซื้อของ แกล้งเพื่อนด้วยอาหารแบบนี้อร่อยไปเลยใช่ไหมล่ะ ทำไมคุณไม่ลองดูบ้างล่ะ แต่อย่าตกใจแล้วกันถ้าไม่มีเพื่อนเหลือให้แกล้งสักคน ดูวิดีโอนี้หรือยัง กดติดตามช่องของเราทาง YouTube จะได้ไม่พลาดกันนะคะ